โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารตัวใหม่ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็สำหรับเว็บนี้นะมีชื่อว่า คาร่า เก้าเก้าเก้า ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวปล่อยบอททำเงินนะครับ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยเขาเพิ่งเปิดใหม่เนาะแล้วก็สายฟรีเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ด้วยนะครับก็ถ้าใครที่สมัครสมาชิกตอนนี้นะครับเขาก็จะมีแจกเป็นบอทฟรีให้หนึ่งตัวนะครับบอทตัวนี้ก็จะทำกำไรให้กับเราได้อยู่ที่วันละ สี่จุดห้า บาทนะครับใครที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาแล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนของการสมัครสมาชิกเนี่ยแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบแล้วก็รหัสเชิญตามนี้เลยนะครับก็ท่านเพื่อนกรอกทุกอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ยให้กดลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เพื่อนล็อกอินเข้ามานะครับให้เพื่อนเนี่ยมาทำการรับบอทฟรีกันด้วยนะครับซึ่งบอทฟรีตรงเนี้ยผมก็ทำการรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตอนนี้ผมมี บอทอยู่หนึ่งตัวนะก็ถ้าใครที่สมัครเข้ามาใหม่อย่าลืมมากดรับด้วยนะนี่กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกดแบบนี้แล้วก็กด ตกลงนะครับแต่อันนี้ผมรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอทฟรีเนี่ยจะทำเงินให้เราได้อยู่ที่วันละ สี่จุดห้า บาทนะครับผมแต่หลักๆของเว็บไซต์นี้เนี่ยมันจะเป็นการลงทุนนะครับก็ถ้าใครอยากจะลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับโดยที่ robot หรือว่าหุ่นยนต์ที่เขาเปิดให้เช่าเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละตัวก่อนแล้วกันเนาะก็ตัวแรกตัวนี้นะครับถ้าใครอยากจะซื้อเนาะก็จะต้องใช้เงินลงทุนเนี่ย หนึ่งพันหกสิบ บาทนะครับบอทตัวนี้ก็มีอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะโดยบอทตัวนี้จะทำกำไรให้กับเราอยู่ที่วันละ สิบห้า บาทนะครับ ตัวที่สองอันนี้จะต้องใช้เงิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับบอทตัวนี้ก็ทำกำไรให้กับเราวันละ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้ตัวที่สามใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับบอทตัวนี้ก็จะทำกำไรอยู่ที่วันละ สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ต่อไปตัวที่สี่ตัวนี้ใช้เงินลงทุน หกหมื่นสามพัน บาทนะครับได้รายได้อยู่ที่วันละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้รายได้อยู่ที่วันละ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็ถ้าใครที่อยากจะลงทุนนะครับให้เพื่อนอทำการกดไปที่หมวดตรงนี้ได้เลยนะครับที่เขียนว่าเติมเงินเนาะ การเติมเงินนะครับสามารถทำได้สองวิธีนะก็จะมีเป็นการเติมโดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับกับการเติมผ่านธนาคารเนาะอ่าก็หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเติมกันผ่านธนาคารนะครับโดยที่การเติมเงินเนี่ยขั้นต่ำมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะว่าสามารถกรอกเลขเองได้หรือเปล่า โอเค ตอนนี้สามารถตรงนี้สามารถกรอกเลขเองได้นะครับ อยากเพื่อนๆจะเติมเท่าไหร่ก็ระบุไปเนาะ แล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าการเติมเงินผ่านธนาคารออนไลน์เนี่ยมันจะบั๊กหรือเปล่านะครับอ่ะมันเหมือนจะยังเติมไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเราเลือกเติมผ่านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถที่จะเติมได้นะครับ นี่ก็สามารถที่จะ Copy นะครับ ในส่วนของ address ตรงนี้ไปเติมนะครับ โดยใช้พวกแอป Binance อะไรต่างๆนะครับ แต่ไอธนาคารออนไลน์ตรงนี้รู้สึกจะเติมไม่ได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับ อาจจะต้องรอแอดมินเขาแก้ไขอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ให้เพื่อนลองสมัครเข้ามา ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้นะสำหรับแอปนี้เนี่ย แล้วก็เมนูอื่นๆนะครับ มีเมนูอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีแบ่งปันคำเชิญนะครับ อันนี้เป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็สามารถแชร์ลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้นะครับ การถอนเงินมาดูการถอนเงินกันนะครับ การถอนเงินตอนนี้สามารถถอนได้แค่ รู้สึกจะเป็นบัญชีธนาคารนะ เพราะว่านี้ผมไปตั้งบัญชีธนาคารไว้นะครับ ก็เดี๋ยว พาเพื่อนไปดูกัน ในส่วนของการถอนเงิน นะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะ การถอนเงิน โดย เราจะต้องไปตั้งบัตรธนาคารของเราก่อนนะครับ ก็หลังจากกดเข้าไปให้เพื่อนทำการตั้งพวกชื่อที่อยู่ แล้วก็บัญชีธนาคารให้เรียบร้อยเลย นะครับเป็นประมาณนี้เนาะ การถอนเงินก็ขั้นต่ำ นะครับ ในการถอนเงินจะอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเขาเคลมว่าถ้าภายใน สอง ชั่วโมงยังไม่ได้รับเงินเนี่ย สามารถติดต่อแอดมินได้ นะครับ โดยผมก็ขึ้น ไลน์ แอดมินไว้ให้บนหน้าจอแล้วเนาะ ถ้าใครที่ติดขัดปัญหาอะไรเนี่ย ทัก ไลน์ ไปพูดคุยกับแอดมินได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรายได้นะครับที่ผมได้รับมาเนาะจากบอทฟรีนะครับ คือเว็บนี้ผมทำการสมัครตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ พอผ่านไปหนึ่งวันเนี่ย รายได้มันก็จะตัดยอดเข้ากระเป๋าเราให้แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ แล้วก็สำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะมีเป็น วี ไอ พี ด้วยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เป็น ส่วนลดอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ก็ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ นี่การเป็น วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากจะ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารก็ลองสมัครเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ